สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ พบกับผมริววชิรกร นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับ วันนี้นะครับ SET Index ครับ ปรับลง ลบ สี่จุดแปดแปด จุด ลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบจุดหนึ่งห้า จุด มูลค่าการซื้อขายครับ หกจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านบาท ปรับลงสอดคล้องตลาดหุ้นฝั่งเอเชียส่วนใหญ่ ส่วนวันนี้ครับ ตลาดรอการรายงานเงินเฟ้อ พี ซี อี เย็นวันนี้ โดย sector ที่ปรับขึ้นหนุนดัชนีครับ คือกลุ่ม Transport ครับ BA AAV AOT กลุ่มวัสดุก่อสร้าง SCC TASCO และอื่นๆครับ กลุ่มที่กดดัชนีคือกลุ่มธนาคารครับ BBL KBank กลุ่มพลังงาน ปตท.สผ. BGRIM และอื่นๆครับ โดยหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้ครับ กลุ่มแรกครับ มาลี บวก ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นนะครับปรับขึ้นจากประเด็นบวกที่น่าสนใจคือ หนึ่ง เป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มสินค้าสุขภาพสูงที่กำลัง turnaround หลังควบรวมกับ Abico ช่วยลดต้นทุนและลดความผันผวนของธุรกิจครับ สอง อุตสาหกรรมน้ำผลไม้กลับมาเติบโต และมาลีเนี่ยมี Market Share ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งครับผม สาม มาลีมีแบรนด์น้ำมะพร้าวนะครับที่เป็นสินค้าเด่นไทยจะมีโอกาสสูงครับผม สี่ upside ใหม่ๆที่จะเข้ามาครับได้แก่การวางจำหน่ายสินค้าน้ำมะพร้าวใหม่และออเดอร์ โอ อี เอ็ม ใหญ่ สอง รายการ เริ่มผลิตและส่งมอบใน คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า โดยรวม upside ดังกล่าวในประมาณการแล้วแนะนำ buy ที่ Target Price สิบเจ็ดจุดเจ็ด บาทครับ กลุ่มต่อมาครับ เอส ที จี ที บวก ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เอ็น อี อาร์ บวก ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นกลุ่มยางธรรมชาติครับปรับขึ้นตอบรับราคายางทำราคาสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี หก เดือน รวมถึง เอส ที จี ที นะครับที่ประกอบธุรกิจถุงมือยางเนี่ยได้รับประเด็นบวกจากกระแสข่าว ยู เอส China Tariff นะครับขึ้นภาษีนำเข้าถุงมือยางกับจีน โดย ยู เอส ที อาร์ จะปรับขึ้นภาษีถุงมือทางการแพทย์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบหก และจะเพิ่มอัตราภาษีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า และการเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยหนุนแนวโน้มราคายางและการขายถุงมือยางเพิ่มขึ้นครับ แนะนำ Trading by เอส ที จี ที ที่ Target Price สิบสี่จุดสองแปด บาทครับ กลุ่มต่อมาครับ AAV บวก หกจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ บี เอ บวก หกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มสายการบินครับปรับขึ้นจากประเด็นบวก สอง ประเด็นคือ หนึ่ง ครับ ราคาน้ำมันดิบที่ปรับลงนะครับ โดยน้ำมันดิบ Brent นะครับ ลบ สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ Day on Day ปิดที่ ยู เอส ดอลลาร์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ต่อบาร์เรล น้ำมันดิบ West Texas ครับ ลบ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Day on Day ปิดที่ ยู เอส ดอลลาร์ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด ต่อบาร์เรล และเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ สามสิบสองจุดสี่ ต่อดอลลาร์ครับ อีกครั้งหนุนต่อกลุ่มสายการบินที่มีหนี้ต่างประเทศสูง และใช้น้ำมันเป็นต้นทุน สอง ครับ สัปดาห์หน้านะครับจะเป็น Golden Week ของประเทศจีนครับ ซึ่งคาดว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยจะเลือกประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางหลัก ส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวและกลุ่มธุรกิจสายการบิน เราชอบ เอ เอ วี นะครับ โดยประเมิน sensitivity เงินบาทที่แข็งค่าทุกๆ หนึ่ง บาทเนี่ย กลุ่มที่มี upside บวกต่อกำไรมากที่สุดคือ เอ เอ วี ทุกๆ หนึ่ง บาทนะครับ upside หนึ่งพัน ล้านบาท ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของกำไรปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจจีนครับจะช่วย เอ เอ วี ในฐานะที่มีฐานลูกค้าจีนสูงกว่าสายการบินอื่นๆ เพิ่มเติมแนะนำ buy เอ เอ วี ที่ target price สองจุดแปดหก บาทครับ กลุ่มต่อมาครับ พี เอส แอล บวก สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที ที เอ บวก สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อาร์ ซี แอล บวก สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นกลุ่มขนส่งทางเรือนะครับ ปรับตัวขึ้นรับแรงหนุนจากตัวเลขค่าระวางเรือ Baltic Dry Index ที่ปรับเพิ่มขึ้นแรง บวก สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงความต้องการใช้เรือขนส่งสินค้าทั่วโลกและเศรษฐกิจจีนที่เก็งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ คาดว่าจะหนุนภาพโลจิสติกส์และการขนส่งสินค้า ซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นกลุ่มธุรกิจขนส่งทางเรือ แนะนำเพียง Trading Buy ครับ กลุ่มสุดท้ายครับ เอราวัณบวก ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดับเบิลยู ซี บวก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ หุ้นกลุ่มโรงแรมนะครับ ปรับขึ้นเก็ง Golden Week ของจีนในอาทิตย์หน้านะครับ ซึ่งจะหนุนต่อภาคการท่องเที่ยวไทย ประกอบกับภาพเก็งมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทยนะครับ เราชอบ เอ ดับเบิลยู ซี เป็น Top Pick ของกลุ่ม โดยขับเคลื่อนโดยการขยาย portfolio โรงแรมนะครับ ทรัพย์สินในทำเลสำคัญ และอัตรากำไรที่สูงขึ้น รวมถึงธุรกิจให้เช่าและพาณิชย์ ซึ่งสร้าง อี บิท ดา นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่ม ให้ผลตอบแทนที่มั่นคงและอัตรากำไรสูง แนะนำ Trading by เอ ดับเบิลยู ซี ที่ Target Price สี่จุดสี่ บาทครับ สำหรับวันนี้รายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ